เออ
ชุบไม่มีระเบิด
อะไรอะ
เฮ้ยเฮียทีมงานกูกัดควางแกล้งมาเลย
เอ้ยคุณแปดกูหวยได้คุณแปดกูหวยกูเอา
กูแปด
กูแยกกันแล้ว ใครมีปืนใครมีปืนใครมีปืนเอาคุณแปดเฮ้ยมุมขวามีกล่องแดง เดี๋ยวไปเอากล่องแดงก่อน
ลุย
บ้านว่างบ้านว่าง บ้านว่าง
ที่นี่มันสไนเฮียนี่มันสไน สไนมีสองนัดมึงบ้าปะเนี่ย
เนี่ย
โอ้กูไม่ใช้หรอกปืนปัญญาอ่อน
ไม่มา
มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยยิงมันหน่อยเนี่ยอีกทีเดียว
มีแต่สไนไม่มีปืนเลยมีแต่สไน
โอ้ตายแล้วมีแต่ทนายคำนี้รู้เลย
กูทิ้งทุกอย่างเนี่ยมึงอยากได้มึงเอาไปเลยปืนกระดอยเหี้ยกูทิ้งทุกอย่าง
มึงอยู่เฉยๆนี่
กูอะไรล่ะ
ที่มีตาทิพย์เอ้ยตาทิพย์
มึงมีห้ามอะ
อย่าไปมึงแบ่งกูด้วยไปดิ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยยากู
เฮ้ยนี่ไง
ยามีเอายาอีก
เก็บไปแล้ว
เฮ้ยอู้โดน
ถอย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 มาถอยมา
นอนแล้วแอด
เอออะไรกันทำไมต้องเป็นกูอีกแล้วเนี่ย
มันนอนแล้วหลังมาหลังเข้าหลังเข้าตรงมวย
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กู
เหี้ยเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ทิ้งปืน
ขอร้อง
อู้โดนลุม
ทิ้งปืนได้ไงเนี่ย
ไอ้ที่มันมาแอปถอยมันมา
เฮ้ยโอ้ยชุบ ยกเลยไงวะเนี่ย
เอ้ย
โอ้มันโอ้แบบโคตรเถื่อนเลย
เอ้ย เอ้ยต่อยต่อย
แบบได้มากนะสมวยกูโอ้มันโดนล็อกขนาดนี้โอ้ไม่น่ารอด
โอ้ยกระสุน ไม่ได้เก็บ อะไรกีตี้วะเนี่ย
โดนลงตามแก
ไอ้นั่นไปเนียนกับเขาเฉยเลยไอ้นั่น แม่งมาคนเดียว
ยิงกันแบบพอมาก
โอ้แบบได้
โอ้ขอกระสุนกระสุนมา กระสุน
เข้าบ้านเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยอู้อะไร
โอ้แบบทุเรศมากเก็บกระสุนไป
ตามมาตามมา เฮ้ยเจอ
เข้าห้องจริง
เฮ้ยมีกูแปนผมมีกูแปนผมมีกูแปน
เอาให้ตายเดี๋ยวให้ตายดิ โอ้ไล่ฟาดคนไม่มีปืน
ไม่ถามว่า
งานเราไล่ฟาดคนไม่มีปืนเนี่ย
โอ้ย พี่ผมขอกระสุนหน่อยผมไม่มีกระสุนแล้วอะ ขอกระสุนนี่หน่อยกระสุนส้ม
คูณสอง ส้มพี่ไม่เหลือพี่เหลือแปดนั่นเนี่ย
กระสุนแล้ว เอ้ยขอลูกซองขอลูกซอง
ไม่มีเพิ่งมีใช้เนี่ย
ก็เอากระสุนส้มมาให้ผม เอากระสุนส้มมาให้ผมก็ได้
โอ้นี่มันขุมทรัพย์
ไหนเอาดิ
พี่จะลูกซองไป
ไหน
ว้าวมาทำไมกูเนี่ย8 นัดทุเรศมากเลย
อะไร ใครไปต่อยถังขี้ในห้องน้ำ
ตามมาเร็ว
ระเบิดแม่งระเบิด แล้วกูมีคูณ8เจ็ดแม่
เนี่ยกระสุน
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ขอหน่อยขอหน่อย
ว่าอะไร มือวางระเบิด
มันอยู่ในนี้มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
โยนเข้าหน้าต่างเลย
เฮ้ยสองห้วยสองห้วยเจอระเบิด
โยนเข้าหน้าต่างโยนเข้าหน้าต่าง
สองห้วยเจอวางนิวเคลียร์
โยนเข้าหน้าต่างแอด
โอ้มันบอกรักกันบอกรักกันในบ้านเอ้ยมีคนอยู่นอกบ้านมีคนอยู่นอกบ้าน
เออ
ล้มไปดิสัตว์
สองตี้สองตี้
แตก
นอกบ้านนอกบ้านมีอีกนอกบ้านมีอีก
ดูดของดูดของเร็วเร็วดูด
ไปเคลียร์ดิ
ดู
ของเร็ว
ของดูของ
หิวหน่อยหิวหน่อย
นอกบ้านนะนอกบ้าน
ยื้อ เอ้ยนอกบ้านใครไปพูดข้างนอกวะเดี๋ยวตายหา
นอกบ้านมีอีกไปเคลียร์ดิ
หิวดิหิวดิเร็ว นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว
เคลียร์ดิ เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
จัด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 
เจ็ดเหลือน้อย
มันน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ไปคือไปดิเจ็บหนักเจ็บหนัก
ล้มล้ม
สวยอย่างนั้นแหละ พี่ยังมีคูณแปดลำบากเอ้ยคูณ
เอ้ยมีคุณแปดมึงตายกูได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยปืนนี้
เฮ้ยขอสุดเขียวขอสุดเขียว
ขอ เฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
เดี๋ยวไม่มี
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
เก็บของอยู่ ไม่สนนี่อะไรแล้วของอย่างเดียว
เฮ้ย เชี่ยกระสุนแดงหมด เห็นไหมเห็นไหม ยิงดิ
เอานอนนอนแตกกูขอยาแดงเฮ้ยยาแดง
น็อก ไปดิ เอาไป เดี๋ยว เอาไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันห้าวว่ะเอาดิ
น็อกมาดิน็อกมาดิ มันใกล้ตายแล้วอ่ะ น็อกไปบาด เอาไงล่ะ
เออเนี่ยคุณตีของคุณตี
ขวากระสุนเขียว ยาใหญ่
เอายาใหญ่กูไหมกูดิ มีไหนอันหนึ่ง
เอา กูให้มึงไปแล้ว
เอายาใหญ่ไม่มี
กูมีอันเดียวกูมีอันเดียว
เอา ไอ้เหี้ยกวนตีแล้วมึง
เอาไป
ไอ้กู
เอากูมีอันเดียวจริงดิ
ขอใจนะ
เอ้ยขอกระสุนเขียว
ไม่เจอคนบ้างอ่ะ
อาก้าอยู่ไหน อาก้าอยู่ไหน
เนี่ยยาใหญ่ที่กูให้มึงอ่ะพี่แม็กเก็บไปแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยข้างบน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 
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
แล้ว ยิงเดือดกันยิงโดนเหรอเดือดเอ้ยน็อก
สาดไปเออโอ้ยังโหด
สวยมาก พี่แม็กเอ้ยอย่าเข้าใกล้ระเบิดพี่แม็กอย่าเข้าใกล้ระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด แตก แตกเอาเหี้ยไม่ตาย
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนมันตายแล้วไทยแลนด์ครับไทย
กูไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทย
แลนด์ไทย
ไทยแลนด์
แลนด์ไทยแลนด์
แลนด์ไทยแลนด์
ตามไม่ไงไทยแลนด์
อย่าไทยแลนด์
เฮ้ยไทยแลนด์
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์เอาไปละ
เฮ้ยในบ้านหนึ่งตัว
ถอยบ้านนะเดี๋ยวเคลียร์
โอ้ยเหี้ยไม่ยิง
เอ้ยที่ไม่น็อกได้ไงวะเออ
ไม่น็อกได้ไงวะ
สองนัดเลยนั่นน่ะโอ้เกินไปที่หนึ่งแล้วอย่างเงี้ย
ที่หนึ่งแล้ว
โอ้ที่หนึ่งได้ไง
พูดคำนี้ออกมาได้นะมึงก็ตายไง
พูดมาได้ไงที่หนึ่งมันไม่น่าหลุดออกมานะคำนี้ อีนงที่หนึ่ง
เฮ้ยได้ไงเอเค
เป็นกระสุนแดงไหม
ใครจะเล่นซองผมมีซองเนี่ย
พี่มีแล้วพี่มีแล้ว เอ้ยเหลือแค่9คนก็อีก5คนดิ
ตอนนี้ เดี๋ยวนึงนะเอาศูนย์ฟ้าก่อน
ของมันเต็มไหมเฮียของดีเกิน
ชนะแล้วมั้งเนี่ยฮะเอ้ยค้าง
มาแล้ว
มาละ
อย่านะอย่านะ
ไปลุย
ไป
มันเหลือ
ลุย
พร้อมไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
9 ตัวเรา 4มันก็เหลือ5ดิ มันต้องแอบแหละ เราอยู่ในวงไง
เอาแอบบ้านเดินแอบบ้าน
ซุ่มเลยซุ่มอันนี้เจอละด้านซ้าย
เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ด้านซ้ายไปลุยลุย
ลุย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 
เอ้ยเห็นได้แล้วมันเอ้ยมันยิงกับอีกคนนึงอยู่มันเห็นเรามันเห็นเรา
ไป
แม่นแท้ไหน
ไอ้เหี้ยยิงกลุ่มไปหมดอ้วนอะไรใครยิงระเบิด
โอ้ยเฮีย
ไปอย่างเสือเลยอย่างเสือ
เชี่ย
พูดว่ามันมีสี่คน
เลย
เอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วอ่ะมันโดนอีกตีนึงค่ะ
โอ้ใครยิงระเบิด
พี่ปาระเบิดระวังระวัง
แบบได้นะปาระเบิดได้
เฮ้ยมันนอนฝั่งมันนอนแล้วหนึ่งตัวสาม เหี้ยหลบหลังหินได้ปะ
ชนะชนะชนะแล้วนี่โอ้แคปรูปโชว์หน่อย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อย่าลุมประชาทัณฑ์
ไหนพี่ขอยาขอ
นี่คือการลุม
เฮ้ยข้างบนข้างบน
เฮ้ยบน
ขอยาขอยาใหญ่
หมวกสีฟ้าหมวกสีฟ้าอยู่ข้างบนดักไว้ดักไว้
เฮ้ยอีกสองตัวอีกสองตัวไล่ลาดิ
ไหนวะ
สองตัวกลัวอะไร
อ้าวมันหนีไปไหนมา
มันออกนอกวงหรือเปล่า
เออ เฮ้ย
มันบอกเยอะขนาดนี้กูยอมละ
มันหนีไปด้านขวาแล้ว
เหี้ยไอ้เหี้ยหนีอย่างเสือเดี๋ยวมึงตายอย่างหมา
อยู่ไหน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 
มันอยู่ไหนวะอยู่ในนี่เหรอ
เดี๋ยว
เนี่ยมันออกมานี่แล้วมันออกมานี่แล้วมันเข้าบ้านหรือเปล่า
มีนะ มันออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไม่มีในบ้านไม่มี
ขวาขวาเข้าไปดูดิ
เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยระเบิด
ใจเย็นพี่ไม่ทันไหม ไม่มี ในบ้านนี้เหรอในบ้านใหญ่หรือเปล่า
เออเข้าไปดูดิมันน่าจะวนเข้าไปแล้วแหละ
เดี๋ยวกูขัดลำรอ
ไม่มีอ่ะไม่มี
มันอยู่ไหน
เฮ้ยมันหลบจากไหนวะสองคนหลบที่ไหนวะ
เฮ้ยแต่มันก็ตาย
แมปก็ไม่ได้ใหญ่นะ
เอาที่หนึ่งมันเหลือสองคนอยู่ไหนเนี่ย
สู้สู้สู้ก่อนสู้ก่อน เฮ้ยได้ไงได้ไงบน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 
ไอ้นี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ย
มึงจะหนีไปไหนไอ้สัตว์ฮะ
โอ้มันมียิงตอบโต้ไอ้อีกคนเดียวอีกคนเดียว
ไป เดี๋ยวหาตัวมันดิ
นั่นไอ้
หาตัวมัน
มึงอยู่ไหน
คนละตีเอ้ยนั่นน่ะ อะไรกันไม่รู้
เอ้
อยู่นี่
เอ้
ย
ไอ้
ยไก่ทอด
ไอ้เหี้ยไก่
แบบ
อาหารเย็นวันนี้คือไก่ทอด
ทอด อย่าไก่ทอด
อุ้ยเจ็ดศพ AssMax
ควรจะดี
เอ้า
ควรจะ